สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรวรรณรักษาผลนะคะ ทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม ค่ะ วันนี้เราลงพื้นที่สวนลุงนิลนะคะ เกษตรกรพืชคอนโด เก้า ชั้นค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยนะคะ ถึงการปลูกหัวมันหอมที่สร้างรายได้ให้กับลุงนิลนะคะ ต่อปีหลักแสนบาทนะคะ ลุงนิลจะมีวิธีการปลูกและการดูแลอย่างไรจะง่ายเพียงใดนะคะ เราจะมาพูดคุยกับลุงนิลค่ะ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะคะ ลุงนิลนะคะ ยินดีที่จะเผยแพร่บนเว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอท คอม ค่ะ สวัสดีค่ะลุงนิล
ครับสวัสดีครับ
ค่ะลุงนิลนะคะก็คือเกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิดนะคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ เป็นรุ่นแรกเลย แล้วก็มีข้อคิดมีแนวทางในการทำการเกษตรนะคะ มาแนะนำให้กับท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันถึงการปลูกมันหอมซึ่งเป็นพืชที่สร้างรายได้ให้กับลุงนิลต่อปีหลักแสนบาท
ครับ
ลุงนิลมีวิธีการปลูกอย่างไรคะ
ครับ
ให้แนะนำได้เลยค่ะ
ครับง่ายๆครับจริงๆแล้วก็ในหลวงท่านบอกว่า
ค่ะ
ทำเรื่องยากๆให้ง่าย
ค่ะ
ครับมันหอมก็เช่นเดียวกันครับเป็นพืชที่ปลูกง่ายมากๆโดยเอ่ออันนี้คือลูกของมันเลยที่มันติดอยู่ตามเถาเวลาพอเถามันใหญ่ขึ้นมาแล้วมันก็จะออกลูกแต่มันก็ลวกมาอยู่ตามพื้นดินนะครับ
ค่ะ
มันได้สองวิธีนะครับหรือเอาหัวใหญ่ๆหัวยี่สิบสามสิบโลเนี่ยมาผ่าเป็นชิ้นๆให้เล็กแบบนี้
ค่ะ
ก็ได้ เสร็จแล้วก็รุ่นปลูกตามกอกล้วยอย่างเงี้ยปลูกเดี๋ยวผมจะปลูกให้ดูนะครับวิธีปลูกของเราก็คือเนี่ยครับปลูกแล้ว
ค่ะ ก็คือโยนไป
โยนไปที่กอกล้วยอย่างเงี้ยมันก็แตกหน่อขึ้นไปเอง
ก็คือสามารถแตกหน่อขึ้นมาเองได้
ครับ ครับแล้วก็สิ้นปีเราก็ไปยกหัวมานะครับการปลูก
ค่ะ อายุการปลูกก็คือหมายถึงใช้ระยะ
ครับหนึ่งปีครับ
หนึ่งปีนะคะ
หนึ่งปีนะครับ
ค่ะ
ครับเนี่ยครับเอาอีกทีครับนั่นน่ะโยนไว้อย่างนั้นนะครับ
ส่วนมากมันหอมนี่เขาเอาไปใช้อะไรคะลุงนิลไปทำอะไรได้บ้าง
ครับ ก็แกงบวช
ค่ะ
นะครับหรือว่าบางคนก็ เอาไปนึ่งให้ร่วนแล้วเอามานวดกับข้าวเหนียวทำข้าวเหนียวเป็นสีม่วงเป็นบัวลอยสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ก็คือตัวมันหอมเนี่ยสามารถปลูกได้พื้นที่แบบไหนก็ได้ดินแบบไหนก็ได้เหรอคะ
ได้หมดเลยครับ
ค่ะ
ก็เอาหญ้าเอาอะไรคลุมๆให้ก็ได้แล้วครับเนี่ยปลูกก็โยนโยนไว้อย่างเงี้ย
ทิ้งทิ้งไว้หนึ่งปีแล้วเราค่อยกลับมาดูอีกครั้ง
หนึ่งปีให้หลังหัวโอ้ยคุณมาเห็นจะตกใจเพราะบางหัวสามสิบกิโล
ก็คือหนักสุดก็คือสามสิบกิโล
ครับแปดสิบโลมีครับแปดสิบสี่กิโลเจอมาแล้ว
แปดสิบกิโล ค่ะ
<laughs>
ราคาที่ลุงนิลขายได้อยู่ปัจจุบันนี้
ปีที่ผ่านมาเราขายโลละสามสิบครับ
ลุงนิลได้
สามสิบบาทได้แปดตันนะปีที่แล้วเนี่ย
ทั้งปีอยู่ที่ประมาณ แปดตันก็คือหลักแสนบาท
ครับ ครับ <laughs>
ถือว่าเป็นพืชที่น่าสนใจนะคะ เราสามารถปลูกได้ทุกพื้นที่เลย เป็นวิธีการปลูกที่ง่ายๆ
ใช่ครับ
แล้วก็
ครับ
สร้างรายได้ ไม่ต้องดูแลอะไรมาก
ครับ
ถือว่าถ้าใครสนใจจะนำไปปลูกก็สามารถสร้างเป็นอาชีพสร้างรายได้กับลุงนิลได้นะคะ
ครับตอนนี้ญี่ปุ่นเขาติดต่ออยู่นะ
ค่ะ
ให้เราส่งเขาเขาบอกว่ามันเป็นตัวยาบำรุงตับ
ค่ะ
นะครับก็จะเอาไปทำเป็นคล้ายๆกับสาหร่ายอ่ะแพ็คเป็นกรอบๆอ่ะ
ค่ะ ก็คือปลูกได้ปกติโดยทั่วไปทุกพื้นที่เลย
ครับทุกพื้นที่ครับปลูกง่ายๆก็
ค่ะ
คลุมด้วยใบหญ้าหรือว่าทลายปาล์มอะไรก็ได้ที่ฟางข้าวก็ได้ครับเอามาคลุมให้แล้วโอ้โหหัวใหญ่มากเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
วันนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆนะคะ ที่ลุงนิลนะคะ คุณสมบูรณ์ ศรีสุบัตินะคะ ได้มาพูดคุยกับทีมงานนะคะ แล้วก็ข้อมูลเหล่านี้ค่ะ ไปคลิกดูคลิกชมก็ได้ที่เว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอท คอม ค่ะ วันนี้อรวรรณรักษาผล แล้วก็คุณลุงนิลนะคะ คุณสมบูรณ์ ศรีสุบัติค่ะ ต้องขอบคุณนะคะ แล้วก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ